เห็นกล้องวงจรปิดแล้วการทำงานของเราเป็นยังไงครับ
ความประทับใจของทีมช่างนะฮะ
ครับ
ที่ดูจากกล้องวงจรปิดที่ผมติดไว้ในพื้นที่ตรงนี้
อ่าพี่เห็น แดดแจ๋เลยไหม
ก็เห็นแดดมันมันร้อนจัดอะ
อ่าฮะ
บางวันก็ร้อนลมไม่พัดเลยก็สงสารทีมช่างเห็นลุยทำงานกัน
ครับ
ตั้งแต่เช้าจนเย็น
เห็นพี่พิมพ์มา
ตื่นแต่เช้าผมดูตั้งแต่หกโมงเช้าอะ
บอมเห็นพี่พี่พิมพ์มา
จนจนถึง จนถึงฟ้ามืดอะ
เออ
เออร้อนกันไหม
ร้อนพี่ถามว่าร้อนร้อนพี่แต่ว่างานเนี่ยมันเป็นการที่ว่าเราต้องเอาให้จบให้ทันวันสี่วันอย่างที่บอมแจ้งแจ้งไป
ครับ ครับผม
นะฮะที่นะฮะนัดบอมเพียงวันเดียว คุยนั้นวันเดียวแล้ววันที่สองทำไงฮะ
เซ็นสัญญา
มัดจำเลย
มาจำเลย
มัดจำเลยนะ
อ่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุยกับพี่แพทและพี่สิทธิ์ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หันหลังไปครับพี่ฟ้าบ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
สุดยอดครับเยี่ยม
ประทับใจ
สวยเลยประทับใจ
ประทับใจประทับใจตรงไหนมากที่สุดอ่ะพี่แพทก่อน
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลย
นอนดูดาว
ตะข่ายนอนดูดาวสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ลองมาตรวจงานดูว่าความเรียบร้อยของทำแพที่เราจะทำแพเพื่อมีเรือมาจอดตรงนี้ครับ
อ่าฮะ อ๋อเป็นไงมั่งการทำงานของบริษัทธนาบอมเป็นไงมั่ง
การทำงานของบริษัทนะบอมก็มีความเข้มแข็งและก็ทำรวดเร็วมากนะ
เร็วไหมนะ
มาที่มายืนดูสังเกตการยืนดูเนี่ย สองคืนก็สามวันเนี่ย
สองคืนสามวัน
ครับ
ที่บอมมาคือวันวันศุกร์ตอนบ่ายสอง
ครับ ครับ
นะฮะแล้ววันนี้วันอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์เอากลับว่าสองวันหนึ่งอ่าสองอ่าสองคืนหนึ่งหนึ่งครึ่งวัน
ครับผม
ถูกต้องไหม
ครับผมถูกต้องครับ
อ่าการทำงานแต่วันแรกที่น้าเห็นรู้สึกรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างกับการที่เราเห็นช่างทำงานทำแพนี่ครับ
เอ่อช่าง การทำงานเขามีความชำนาญน่ะ
อ่าฮะ
การตัดเหล็กการเชื่อมเหล็กอะไรต่างๆที่มายืนดูสังเกตการมาเนี่ย ยืนดูเนี่ยเขามีความชำนาญมากเลยนะ
อือฮึ อ่าฮะ
เชื่อมโน่นตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเชื่อมติดติดปั๊บเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นแผงออกมาจากเป็นแผงก็มาเป็นโครงนะ
อ่าฮะ
พอเป็นโครง พอได้สองสามวันก็ลงมาเป็นแผงเอา
โอ้ ไหวไหม
ถังใส่ไวรวดเร็วมากเลยเนี่ยช่างมีความพร้อมมากเลยครับ
ไหว
จะทำแพ นะ
ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กี่เปอร์เซ็นต์กับการที่เห็นเห็นงานกี่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
คะแนนเต็มสิบก็คงจะให้สิบเลยครับ
สิบเลยอ่ะ
ครับสิบเลยดูเนี่ย
โอ้ อยากถามนิดนึงอาจารย์ว่าความรู้สึกพอแพเสร็จแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
ครับก็ดีใจฮะดีใจแล้วก็พอใจในผลงานที่ทำ
ครับผม
นะคือเราก็ไม่ต้องติกันนะคือดูแล้วก็ไม่ต้องติกันนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ปกติแล้วการทำงานนะถ้าเหมาะใจคนงานก็เหมาะใจเรา
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเหมาะใจเราและไม่เหมาะใจคนงานนี้ลำบาก
อือฮึ
ต้องมันต้องแค่มาทำแต่นั่นคือเขาทำด้วยความเต็มใจว่ายังไงก็ต้องให้สวย
อืม อ่า เขาจะ casting กันเองเลยเขาจะว่าตรงนี้เฮ้ยเอาใส่ตรงนั้นนี้อ่าช่างเนตรคือช่างใหญ่ของเราด้วยเขาก็จะดูแลให้
อ่า ใช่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  อ่าทำต้องทำทำยังไงอ่าใช่ช่างเออช่างใหญ่เขาดีนะช่างใหญ่เขามีหัวคิดนะ
อย่างดี ใช่ครับ
เขามีไอเดียเขาตลอดครับอย่างน้อยก็ฝากพวกเราที่อยู่แถวนี้ถ้ามีสระหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ทำแพมันเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่ง
อ่า ดูนานไหมดูคลิป
ไม่ไม่นานนะ
อ่าฮะ
ของคุณนี่ผมดูครั้งเดียวเลยผมดูครั้งเดียวแล้วทักไปเลยทักไปแล้วก็โอเคเอามาคุณก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็
วันนั้นเลย
ใช่ทักปุ๊บมาเลยอ่ะเออ
ที่สำคัญ ตอนสิบโมงแล้วคุยกันไม่ถึงสิบนาที
อืม อ่าใช่ใช่
อาจารย์สนใจเลยไหมครับผมได้มาเลยแล้วมันว่างบังเอิญเราอยู่ออฟฟิศพอดี
เออ อ่าใช่
นะประชุมมาเสร็จแล้วดิ่งมาเลย
ครับ
แล้วอาจารย์ก็มัดจำเลย
อ่า
วันนั้นเลยคือคุยเลยสิบนาทีแล้วมาที่นี่แล้วก็มัดจำเลยแล้วก็ลุยงานกันเลย
เลยกัน
ชื่อเสียงสำคัญกว่าเงินพันล้านผมธนะบอมโชควระเตชะทรัพย์ผู้ก่อตั้งบริษัทธนะบอมคอนทัชชั่นกรุ๊ปจำกัดรับฉีดโฟมทั่วลอยน้ำทำแพลอยน้ำด้วยถังฉีดโฟมและพ่นหลังคากันความร้อนกันลามไฟและเก็บเสียง